สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันก็ไปในช่วงบ่ายค่ะของมือวันที่ยี่สิบห้าค่ะเดือนมกราคมนะคะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดภาพพี่น้องมาเท่าสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากเซียนฮ่มขามพี่น้องค่ะแนวทางต่องวดนะคะพี่น้องค่ะเอาแนวทางของเซียนฮ่มขามงวดที่ผ่านมาเลขมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้องค่ะเลขมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปดงวดผิดแค่สามงวดนะคะเลขมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาเป็นอ่ามาเป็นศูนย์กับสองพี่น้องคะแล้วก็เลขอ่าเลขติดบนล่างนะคะมาเก่าพี่น้องคะแต่ว่าหลักหน่วยบนล่างบ่เขานะคะเด่นเขามาทั้งเก่าทั้งเจ็ดพี่น้องคะแต่ว่าจับคู่บ่เขาสำหรับงวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ติดตามเพื่อเก่าพี่น้องคะแนวทางรัฐบาลไทยแนวทางจากเซียนฮ่มขามในคลิปนี้ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมฮ่มขามค่ะสวัสดีนะคะ
ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะมาถามอีกแล้วรัฐบาลไทยไหมคะ
ครับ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 
จ้า
อยู่บ้านพอดีว่างพอดีมื้อนี้
เออค่ะวันอาทิตย์เนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ ครับ
ค่ะพร้อมดิค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไอ้งวดเมื่อกี้นี่จับคู่บ่ถึงเนาะ
แมนค่ะ
จับคู่บ่ถึงมากเจ็ดอยู่มันหัน <laughs> ไปขามมาเจ็ดสองบ่ขขามไป
ค่ะ
โอ้ยจะคือบ่ละบ่มักวันสิบ่มามันผลมาซะ
ค่ะ
อืมเด่นหกนะครับงวดนี้นะเด่นหก
เด่นหกค่ะ
ครับ เด่นหกรองห้า
อ่าบนล่างติคะ
ครับครับมาบนรางคือเก่าหั่นล่ะ
เออ
เอาเลขมาร้อยเปอร์เซ็นต์ซะก่อน
ได้ ค่ะเลขมาร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ครับหกเจ็ดแปดเก้าครับ
หกเจ็ดแปดเก้าค่ะ
ครับขีดเส้นใต้ไว้หกครับผม
ค่ะ
อืมติดบนล่างบัดนี้
ติดบนล่างค่ะ
ครับติดบนล่างได้ได้ตัวเก่าครับสามงวดละ
ค่ะ
มีสามมีหกมีเก้าครับติดบนล่าง
สามหกเก้าค่ะ
ครับอ้าวหลักหน่วยครับบัดนี้
หน่วยหน่วยบนหรือล่างคะ
หน่วยบนหน่วยบนหน่วยล่างจักมันมันมันมาได้ทั้งบนทั้งล่างครับหลักหน่วยนี่
โอ้ โอ้หน่วยบนล่างนะคะ
ครับมาบนล่างคือกัน
ค่ะ
ศูนย์สองสาม
ศูนย์สองสามค่ะ
หกเก้าครับ
หกเก้าค่ะ
ครับ เอาจับคู่ครับบัดนี้
ค่ะ
จับคู่ ศูนย์หก
ศูนย์หกค่ะ
สองหก
สองหกค่ะ
สามหก
สามหกค่ะ
ครับแปดหก
แปดหกค่ะ
ครับ มีตัวกันคือเก้าหกครับ
กันเก้าหกค่ะ
ครับ อืมบัดนี้ก็ เน้นล่างครับเน้นล่าง
ชุดชุดนี้เน้นล่างสิคะเนี่ย
เน้นล่างครับบัดนี้ต่อไปนี่
อ๋อโอเค อันวงหนึ่งหันเน้นบนเนาะ อันนี้เน้นล่างค่ะ
ครับ ครับครับ เน้นล่างนี่ก็ห้าศูนย์
ห้าศูนย์ค่ะ
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งค่ะ
ห้าสอง
ห้าสองค่ะ
ครับ ห้าสาม
ห้าสามค่ะ
ครับ กันไปที่ห้าหกครับ
ห้าหกค่ะ
ครับ กันไปที่ห้าหก
ค่ะ
ครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งมีห้าเก้าครับกันมันนะตัวกัน
โอ้ ค่ะ ได้เลย ค่ะ
อัน ไอชุดที่เป็นชุดบนที่เป็นศูนย์หกสองหกนะ
ค่ะ
ไอ ขีดเส้นใต้ไปที่สองหกครับ
สองหกค่ะ
ครับแล้วก็ แปดหกครับ
แปดหกค่ะ
ครับ เน้นล่างนี่ขีดเส้นใต้ไปที่ ห้าศูนย์ครับ
ห้าศูนย์ค่ะ
กับห้าสองครับ
ห้าสองค่ะ
ครับ
อืม แต่ว่าซุ่มมาร้อยเปอร์เซ็นต์เลขติดบนล่างกับหน่วยบนล่างนี่คักอยู่เดะเนาะ
อัน ครับอยู่ครับมามาทุกงวดครับบ่พลาด
เออ
แค่จับถูกบ่ถูกแค่นั้นเองครับ
แม่นบางหนึ่งก็มาเดะ
<laughs> ก็มาอยู่ครับมันจับบ่ถูก <laughs> มันก็สิสับขาหลอกเฮาอยู่น้อยนึงอยู่ดอกแต่ว่าก็เอาไปใส่กับเลขเด่นเลข
เออ ค่ะค่ะ
ไอ้เด็ดของอาจารย์อื่นก็ได้ครับผม
จ้า
ของผมนี่หกนี่ส้นหลายสูตรคือกันกับเจ็ดงวดเมื่อกี้นี่ครับหกหก
หกเนี่ยบ่
งวดนี้ ครับแมน
อืม แสดงว่าเด่นกว่าหมู่คือหกงวดนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับครับบัดนี้ก็สองก็อยากมา
อืม สองก็อยากมา
ห้าก็อยากมามันสิมีเลขสามตัวครับ
อืม
อยู่งวดนี้นะมันสิมีสองมีหกมีห้านี่
ค่ะ ที่เด่นกว่าหมู่
ครับแมน
อ๋อ ค่ะ
ที่เด่นกว่าหมู่อันท้ายท้ายสองเนาะมันออกเก้าเจ็ดสองท้ายสองนี่มันสิเด่นหาเด่นหากับหกเด้อครับ
โอ้ ค่ะ
แล้วบัดนี้บางทีมันก็ มันก็วิ่นกันก็ดีก็เลยเป็นโลโตกันนั่นล่ะห้าหกค่ะมันถ้ามันจับคู่กัน
ค่ะ
เพราะว่าเลขเลขมาร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะมันบ่มีหาอยู่นี่มันมีแต่หกเจ็ดแปดเก้าเนาะ
แม่นค่ะ
หาก็อยากมาบัดนี้คันหาอยากมามันก็สิเป็นนี่ละแล่นใส่ซุมนี่ล่ะ
อืม ค่ะ
เพราะว่าเลขซุมนี่บ่มีหาจักตัวนี่เนาะ
แม่นอยู่ค่ะ อันนี้บ่มีหานี่เนาะนี่เนาะ
เออนั่นล่ะนั่นล่ะแต่ว่าหาอยากมาได้บัดนี้
ค่ะ
สูตรเด็ดๆของผมน่ะมันมีหามันก็เลยเป็นเป็นอันนี้ล่ะห้าสามห้าหกห้าห้าเก้าจังซี่นะ
อืม ค่ะ
นั่นนั่นล่ะ
อืม
จะลือผู้มักห้าเจ็ดห้าแปดก็ใส่ได้คือกันครับบ่บ่หนีสูตรบ่หนีตำรา
ค่ะ
นั่นแหละ คิดว่าต้องมาคิดว่าต้องมีนั่นล่ะห้านี่ แต่ว่าสิเป็นสิเป็นแยกบนแยกล่างบ่หรือสิแล่นใส่กันกับหกหรือสิแล่นใส่กันกับสองคำว่าแล่นใส่กันกับสองนี่ก็คือห้าสองหกสองเลยแหละ
ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ
เออนั่นล่ะนั่นล่ะเพราะว่าสองก็มีหลักหน่วยนำน่ะนะสูตรของมัน
จ้ะ
ครับ
โอเค ค่ะ อืม เอาส่ำนี้เนาะค่ะเนาะบัดนี้
ครับครับมีแค่นี้แหละครับผม
จ้า ได้ได้ได้ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ครับโชคดีทุกคนด้วยครับเด้อโชคดีครับผม
ค่ะโชคดีค่ะ ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากเซียนฮ่มขามเด้อค่ะพี่น้องคะแนวทางรัฐบาลไทยตองวดค่ะพี่น้องคะเอาพี่น้องแนวทางของเซียนฮ่มขามค่ะเด่นบนล่างหกกับห้านะคะเด่นบนล่างหกกับห้าเน้นหกค่ะเลขมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะพี่น้องคะหกเจ็ดแปดเก้าติดบนล่างสามหกเก้าหน่วยบนล่างศูนย์ สอง สาม หก เก้าพี่น้องคะชุดบนนะคะชุดบนศูนย์ หก สอง หก สาม หก แปด หกตัวกันเก้า หกนะคะบนเน้นไปที่สอง หกแล้วก็แปด หกล่างค่ะพี่น้องคะล่างมีหาศูนย์หาหนึ่งหาสองหาสามตัวกันหาหกกับหาเก้าล่างเน้นหาศูนย์กับหาสองนะคะพี่น้องคะเอาพี่น้องมาเบิ่งบัดนี้แนวทางของเซียนฮ่มขามงวดที่ผ่านมานะคะงวดที่ผ่านมาแนวทางของเซียนฮ่มขามอ่าเลขมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่พี่น้องถ้าจำบ่ผิดนะคะพี่น้องคะ 48 งวดผิดแค่ 3 งวดนะคะอันนี้นะคะพี่น้องคะงวดที่ผ่านมานี่วงหนึ่งหันกับมาเนาะพี่น้องเนาะศูนย์กับสองกอดข้อกันมาเลยนะคะเลขมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ศูนย์กับสองกอดข้อกันมานะคะพี่น้องคะบัดนี้เลขติดบนล่างมาเก้าค่ะพี่น้องคะลักหน่วยบนล่างงวดที่ผ่านมาลักหน่วยบนล่างบ่เข้าเนาะค่ะแต่ว่ามาเข้าตัวเด่นเด่นเขาทั้งสองตัวทั้งเจ็ดทั้งเก้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อแต่ว่าจับคู่นี่บ่เข้าเด้อพี่น้องคะเราเราจับคู่ให้หนึ่งเจ็ด เก้าเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดบ่เข้าพี่น้องคะแต่ว่าติดตามคือเก่าพี่น้องแนวทางของเซียนฮ่มขามพี่น้องอย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะแนวทางจากเซียนฮ่มขามพี่น้องคะอย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะขอขอบคุณขอบคุณอ่าสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากเซียนฮ่มขามค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องคะฝากกดอ่าฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสาร แนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้พี่น้องคะแนวทางจากเซียนฮ่มขามแนวทางอ่ารัฐบาลไทยนะคะ แนวทางมีเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ พี่น้องแอร์กสิได้ขอตัวลาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี